No.
หยุดนะแมรี่ ห้ามใช้นิ้วจุ่มลงไปในน้ำพุนะ รอจานของเราก่อนสิ นี่ไงที่เรารอคอยกระบองเพชรงั้นเหรอ น่ากลัวจังเลย ไม่เห็นต้องกลัวเลย แมรี่ฉันโชคดีกว่าเธอเยอะเลย นี่คือเยลลี่ลูกตาลนะ ฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้ แต่ฉันมีความสุขมากเลยนะ มีหอมแต่ก็น่ากินด้วย ฉันรอไม่ไหวแล้วล่ะ โอ้กินพร้อมกันสองอันเลยละกัน โอ้อร่อยจัง มีมาม่าเลใส่ลุงด้วย นี่ก็อร่อยมากเหมือนกัน ยังไม่หมดนะ เธอรู้ไหมว่าในเยลลี่ลูกตามีน้ำหวานสอดไส้ด้วย เลิกโม้ได้แล้วนะ ตอนนี้ก็จุ่มเยลลี่ของเธอในน้ำพุได้แล้ว อย่าเสียเวลา มันจะอร่อยมากแน่ๆเลย มาม่าเลดกับช็อกโกแลตเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลย ตอนนี้ลูกตาของฉันดูน่ากินตั้งเยอะ ทั้งอร่อยและก็ทั้งหนึบหนับมากเลยอะ น่าเสียดายที่มันหมดแล้วแต่ฉันยังมีอีกนะ ดูสิ ตอนนี้เยลลี่ลูกตาของฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตล่ะดูนะ ดูน่ากินสุดๆเลย ต้องรีบกินแล้วก่อนที่จะมีใครมาขโมยของฉัน โดยเฉพาะว่าแมรี่เธอดูหิวหิวมากเลย เคสโชคดีจังเลยได้ของอะไรขนาดเนี้ย ส่วนเธอก็มีกระบองเพชรไงล่ะ ส่วนของฉันอร่อยมากจะกินได้ไปตลอดชีวิตเลย อร่อยจนไม่อยากให้หมดเลยล่ะ อร่อยทุกลูกเลย น่ากินจังเลย โอเค แมรี่ฉันกินหมดแล้ว ดูสิ เธอน้ำลายไหลแล้วล่ะ ส่วนเธอก็มีช็อกโกแลตเต็มหน้า ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย เช็ดก็ออกแล้ว อ๋อมันติดอยู่ที่แขนของฉันด้วย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ดูเหมือนว่าถึงเวลาต้องลองกระบองเพชรของฉันแล้วสินะ โอ้ฉันไม่อยากทำเลยอ่ะ มันเต็มไปด้วยหนาม หรือบางทีถ้าเคลือบด้วยช็อกโกแลตอาจจะกินได้ก็ได้นะ อย่างนี้ต้องลองเช็คดู โอ้ไม่ มันยังกินไม่ได้อยู่ดี ต้องลองราดช็อกโกแลตอีกสักครั้ง เธอกำลังทำอะไรนะแมรี่ มันได้ผล ดูสิ มันดูเหมือนไอศครีมโคนเลย ฉันจะลองดู อร่อยจัง และที่สำคัญคือปลอดภัยด้วย ไม่มีหนามแม้แต่นิด แมรี่อย่าลืมว่าหนามอยู่ข้างในนะ ระวังด้วย โอเคนะ เอาล่ะ ฉันเตือนเธอแล้วนะ ระวังด้วย งั้นก็กินทั้งอันเลยละกัน โอ๊ะมีอะไรที่ปากฉันด้วยอะไม่จริงนะหนามกระบองเพชร โอ๊ยใครก็ได้เอาช่วยออกที แมรี่ฉันเตือนเธอแล้วนะ ดีนะที่ฉันมีแหนบติดตัวตลอดเวลา เอาลิ้นของเธอมานี่สิ ฉันจะช่วยเธอเอง โอ้ระวังด้วยนะ เธอควรระวังให้มากกว่านี้นะ ก่อนที่เธอตัดสินใจกินกระบองเพชรนะ เธอพูดถูก ออกหมดแล้วใช่ไหม เยี่ยมเลย ดีจังเคสขอบคุณ ไม่มีปัญหาเพื่อนรัก ว้าวกล้วย แล้วก็เม็ดสายรุ้งด้วยเจ๋ง ครั้งนี้เธอโชคดีกว่าฉันเยอะเลย ปลาดิบงั้นเหรอ โอ๊ยกระบองเพชรยังน่ากินกว่าอีก ฉันไม่อิจฉาเลยเค้กฉันลองนะ งั้นก็กล้วยแสนอร่อย ก่อนอื่นต้องเอาเปลือกออกก่อน ปอกเปลือกแล้วตอนนี้ก็สามารถจุ่มกับช็อกโกแลตได้ กล้วยกับช็อกโกแลตเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลย
Wow.
และตอนนี้ฉันจะลองจุ่มในสายรุ้ง มันจะทำให้สวยและก็อร่อยยิ่งขึ้น ว้าว นี่เจ๋งมากเลย ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะลอง อร่อยจัง ตอนนี้ฉันกินกล้วยกับช็อกโกแลตแบบนี้เท่านั้นนะ เท่านี้ก็เรียบร้อย หมดแล้วกล้วย ตอนนี้ฉันยังมีสายรุ้งเหลืออยู่ นึกออกแล้ว เธอสามารถลงไปในน้ำพุได้ มันทำให้ช็อกโกแลตมีรสชาติที่อร่อยมากขึ้น โอ้โห เจ๋งจังเลย วิเศษสุดๆ อะไรกันเนี่ย น้ำพุเปลี่ยนสีงั้นเหรอ เจ๋ง โอ้ใช่ น่าเสียดายที่ฉันต้องจุ่มปลาหน้าขยะแขยงลงไปในของสวยๆแบบนี้ โอเค ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องกินอยู่ดี อาบน้ำปลาด้วยช็อกโกแลตสักหน่อย ก็ดูไม่เลวนะ ถึงมันยังเป็นปลาดิบก็เถอะ เพราะว่าเคลือบช็อกโกแลตหลอกนั้นเนี่ย โอเค ฉันจะลองดู พูดตามตรงมันแย่สุดๆเลยอะ อ๋อ รสชาติชวนอ้วกสุดๆเลย สงสารแมรี่อะแย่กว่าปลาดิบก็คือปลาดิบเคลือบช็อกโกแลตนี่แหละ เคที่น่าสงสาร เธอโชคร้ายมากเลยในรอบนี้ จะมีอะไรทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นบ้างนะ ฉันนึกออกแล้ว เคทเอาหลอดนี้ไปสิ แล้วฉันต้องทำยังไงกับมันนะ อ๋อ รู้แล้ว ไอเดียดีมากเลยแมรี่ เธอสามารถดื่มช็อกโกแลตจากน้ำพุได้โดยตรงเลย ฉันคิดว่ามันอร่อยเกินบรรยายเลย เห็นด้วย แต่ก็แค่ช็อกโกแลตกำลังจะหมดแล้วล่ะ เราดื่มมันหมดแล้วล่ะเคท ใช่ และมันอร่อยมากเลย ว้าว อะไรกันเนี่ยข้าวโพดเหรอ ฉันต้องราดในช็อกโกแลตจริงๆเหรอ
หืม
ส่วนฉันไม่มีปัญหาเลยมันฝรั่งฮับบ้ามาบ้ามันอร่อยมาก ช็อกโกแลตยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก งั้นฉันเป็นคนแรกนะ ฉันก็ไม่ได้รีบร้อนให้กินเลย ดูนะ ดูสิ น่ากินจังเลยเธอจุ่มมันลงในช็อกโกแลตยังไงดีนะ จากนั้นก็ปิดกล่อง แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน เพื่อให้หมากฝรั่งเคลือบด้วยช็อกโกแลต โอ้ว้าว น่ากินสุดๆเลย และตอนนี้ฉันก็มีหมากฝรั่งรสช็อกโกแลตแล้วล่ะ อยากลองแล้ว ว้าว นี่แหละใช่เลย รสชาติแบบนี้แหละที่ต้องการกินให้หมดเลย เต็มคำ และตอนนี้ก็ถึงเวลาของลูกโป่งช็อกโกแลต เจ๋งนะ คอยดูสิมันเจ๋งมากเลย แต่ยังไม่หมดนะ ฉันยังมีหมูฝรั่งกล่องที่สองอยู่ ไปกันเลย ฉันจะทำเหมือนเดิมแล้วก็เท เขย่าเขย่า แล้วก็กินมันให้อร่อย กินเลย เยี่ยมมากเลยล่ะ เธอกินน่าอร่อยมากเลยเคท โอ้และลูกโป่งก็เจ๋งมากด้วย เธอพูดถูกแล้ว และข้าวโพดของเธอเป็นไงล่ะ ยังเต็มจานอยู่เลย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำต้องกินไงอะ โอเค งั้นฉันจะลองจุ่มในช็อกโกแลตดู บางทีอาจจะอร่อยก็ได้นะ กลิ่นใช้ได้นี่ ฉันจะลองดู ก็ไม่แย่ ดีกว่ากระบองเพชรละกัน แต่ไม่อร่อยเท่าฮับบ้าบับบ้า ถ้าเราลองดัดแปลงสักหน่อยล่ะ ดีนะที่ฉันมีไฟในกระเป๋าพอดีเลย เปิดเครื่อง แล้วก็อุ่นเลย ถ้าทุกอย่างที่ฉันคิดถูกต้อง มันต้องออกมาหอมน่ากิน เป็นป๊อปคอร์นที่หอมและน่ากินที่สุดเลย ดูสิเค้กแถมยังเคลือบช็อกโกแลตด้วย รสชาติจะเป็นยังไงนะ มีป๊อปคอร์นนั้นก็หมายความว่าเธอสามารถดูวิดีโอเจ๋งๆได้นะ โอ้ว้าว challenge ทำอาหาร เจ๋งจัง ฉันชอบมาก ฉันเดาไม่ถูกเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะ โอ้ว้าว ฉันก็ชอบป๊อปคอร์นนะ ในระหว่างที่แมรี่กำลังดูเพลินๆ ฉันจะลองแอบพลิกสักหน่อย นี่ อย่าแตะนะ ฉันไม่แบ่งใครทั้งนั้นแหละ ดูสิน่าตื่นเต้นสุดๆเลย ช่างเถอะ กินป๊อปคอร์นของเธอไปเลยยายตะกละ ไม่ลองนะพวกนี้ไม่ไล่แล้ว อร่อยจัง มาแล้วขนม ว้าว ฉันได้คุกกี้โอริโอ เจ๋งแล้วเธอล่ะได้อะไร ฉันได้ขนมของเปรี้ยวจี๊ดมะนาว ลองนึกหน้าเธอตอนกินสิตลกแน่นอน ใช่ ฉันจินตนาการได้ไม่ยากเลย บางทีให้ลองจุ่มเลมอนในช็อกโกแลตอาจจะไม่เปรี้ยวมากก็ได้ สงสัยจัง แต่ฉันต้องลองดูสินะ และต้องทำเร็วๆด้วย โอ้ไม่ ยังเปรี้ยวอยู่ดี ทำไมวันนี้ฉันโชคร้ายจังเลย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะพูดยังไงกับเธอดีแมรี่ ใช่ ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง ช่างเถอะจะลองจุ่มในน้ำพุอีกรอบนึง ฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้ง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ยังเปรี้ยวเหมือนเดิม ก็ได้ ฉันต้องกินให้หมดให้เร็วที่สุดเลย เคทเธอจินตนาการไม่ออกถึงความทรมานของฉันหรอก เธอพูดถูก แค่มองเธอฉันก็เปรี้ยวแล้วล่ะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว โอ้ไม่ ไม่ไหวแล้ว โหแมรี่ทำไมร้องไห้ขนาดนั้นล่ะ เอาทิชชู่นี่ไปสิ เช็ดซะ หน้าของเธอได้สวยเหมือนเดิม ขอบคุณนะเคทเธอน่ารักมาก แมรี่ ฉันบอกให้เธอเช็ดหน้า ไม่ใช่สั่งน้ำมูกนะ โยนมันทิ้งไปเดี๋ยวนี้ เอาล่ะเลิกเสียเวลาดีกว่าโอริโอของฉันรออยู่ โทษทีนะแมรี่ฉันไม่มีเวลามาจัดการกับอารมณ์ของเธอหรอกคุกกี้แสนอร่อยกำลังรอฉันอยู่นะ และฉันอยากกินมันให้เร็วที่สุดเลย แต่ก่อนอื่นฉันต้องจุ่มลงไปในช็อกโกแลต คุกกี้เคลือบช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลต combo ของจริงเลย อร่อยจังเลย10 10 ปีเลยล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะก่อนอื่นต้องเอาคุกกี้ออกจากห่อให้หมดแล้วก็บดให้ละเอียดเลย นี่คือประโยชน์ของเทคนิคคาราเต้ของฉัน และตอนนี้ก็โขกหัว เยี่ยม เอาอีกเยี่ยมไปเลยเคทเธอเป็นอะไรมากมะ สบายหายห่วงเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลย จากนั้นก็เทช็อกโกแลตลงไปในถุงที่มีโอริโอบดละเสียบไม้ลงไป แล้วก็เอาไปแช่แข็งได้เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าจะออกมาเป็นยังไงล่ะ ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยแน่นอน แบบนั้นเลยตอนนี้ก็ต้องรอสักหน่อย เราไม่ได้รีบร้อนไปไหนนี่ เยี่ยมเลยฉันใส่โอริโอไว้ในช่องแช่แข็งล่ะ และตอนนี้ก็จับเวลา 2-3 ชั่วโมงก็ได้แล้วเยี่ยมมาก ดูเหมือนว่าจะได้ผลนะเนี่ย เธอทำอะไรนะเคท เดี๋ยวเธอก็รู้ จับไม้แล้วก็ดึงออกจากถุงเลย เจ๋งมาก ดูสิแมรี่นี่เป็นไอศครีมโอริโอที่เจ๋งที่สุดเลยล่ะ อร่อยจังเลย และถ้าเธอจุ่มไอศครีมลงไปในน้ำพุมันจะยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น
Wow.
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตและช็อกโกแลต อร่อยอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยล่ะ โอเคดูเหมือนว่าเธอกำลังมีปัญหานะ เธอเป็นอะไรไหมเธอแข็งไปแล้วจริงๆเหรอถ้าอย่างนั้นฉันต้องทำให้เธออุ่นด่วนเลย ผ้าห่มอุ่นๆน่าจะช่วยได้ ไอศครีมแสนอร่อย ขอบคุณนะแมรี่ ยินดีช่วยเพื่อนเสมอเคสน่ากินจังเลย ช่างเธอยังไงเธอก็ไม่แบ่ง กินสิแมรี่เพราะเธอคือคนช่วยชีวิตฉันนะว่าอย่างน้อยในนี้อร่อยนะ มันดูกันเถอะ โอ้ไม่นะเหม็นสุดๆเลยฉันเกลียดชีสแบบนี้ ฉันก็ได้เหมือนกันเราไม่โชคดีสุดเลยแต่ว่า มาลองกัน ฉันไม่ได้กินนะเนี่ย แต่ของฉันมีให้ตายนี่มันฝันร้ายชัดๆเลยอะ โอ้ผู้หญิงชั่ว แล้วฉันล่ะ ฉันต้องได้มากกว่าเธอนะเจส เธอก็หาเองสินี่เป็นของฉันนะ ฉันได้ชีสที่ไม่เหม็นมาชิ้นหนึ่งด้วยหวังว่ามันจะหมายถึงความว่าอร่อยนะ กลิ่นหอมน่ากินจังเลย ฉันชอบมันนะเนี่ย
P.U.
ถ้าอย่างนั้น ขอกินหน่อยได้ไหมนะ เอาสิลองกัดดู เธอใจร้ายมากเลยอะ ไม่ใช่สักหน่อยฉันแค่แกล้งขำๆนะ ฉันคิดว่ามันตลกดีอะ แล้วก็นะฉันจัดการให้หมดเลย ฉันจัดการหมดแล้วตาเธอแล้วล่ะ ไม่นะแค่กลิ่นก็ฆ่าฉันได้แล้วอะ ฉันต้องกั้นหายใจไว้ โอ๊ยมันไม่ช่วยเลยกลิ่นมันเหม็นเกินต้านเลยอะ ไม่เอาเธอต้องกินนะ กินให้อร่อยนะเพื่อนฉันไม่อยากกินแล้วอ๋อนึกได้แล้วน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่อาจจะช่วยฉันได้นะ ฉันสามารถกลบรสชาติของชีสเหม็นได้นั่นแน่เลยอะ นั่นไม่ยุติธรรมเลยอะเธอกำลังแหกกฎอีกแล้วอะ โอ้ ไม่อะยังแย่อยู่ดีเลย ฮ่าฮ่านั่นเหมาะกับเธอมากเลยกินให้อิ่มนะ เอาอย่างนั้นเหรอเอาไปเลยนี่นะเอาไป เธอสมควรได้รับมันแล้ว เธอทำอะไรเนี่ย ขอให้ได้ของอร่อย มาดูกันเถอะ จะเป็นอะไรนะ ไหนสิ อ้า ลูกตา เดี๋ยวก่อนนะ มันใหญ่มากน่าจะไม่ใช่ของจริงนะ ดูเหมือนจะเป็นตาปลอมเลยและยังอร่อยสุดๆด้วยอะ ใช่เลยของฉันทำจากช็อกโกแลตแน่นอน มันใหญ่มากโอ้เจสดูนี่สิ มันน่ากินสุดๆเลยล่ะ ฉันรอไม่ไหวแล้ว มันวิเศษมากเลยมีช็อกโกแลตเยอะสุดๆเลยเจ๋งจังเลย นี่มันดีมากฉันก็อยากลองหยุดเดี๋ยวนี้นะนี่เป็นของฉันก็ได้ฉันก็มีตาของฉันเหมือนกันนะ แต่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะสิ แต่มันก็ยังอร่อยอยู่ดีเลยนะโอ้ฉันก็อยากกินช็อกโกแลตบ้างอะ ทำยังไงถึงจะได้กินนะ ไหนดูสิอ๋อนึกออกแล้ว อ๋อ ฉันคิดว่า ฉันจะสลบละ โอ้งานนี้มันง่ายกว่าที่คิดซะอีกนะเนี่ย ดูเหมือนว่าช็อกโกแลตจะเป็นของฉันแล้ว อร่อยจังเลย ไง โอ้โอ้ การแกล้งฉันถือเป็นความผิดพลาดใหญ่หลวงเลยนะ ตอนนี้ฉันกลับมาแล้วนี่แน่เอาไปเลย เธอไม่ควรมาวอแวกับฉันและนี่คือลูกตาของฉันคนเดียวเท่านั้น อร่อยจัง เรามีอะไรนะหยุดนะฉันคนแรก รองเท้างั้นเหรอแล้วฉันจะเอาไปทำอะไรเนี่ย ฉันมีของตัวเองอยู่แล้วอะบางทีอาจจะกินได้ก็ได้มั้ง ไหนลองสิ อ๋อนี่มันไม่ใช่ของกินแน่ๆเลยให้ตาย ฮ่าฮ่าเธอกำลังกินรองเท้านะเจสหยุดหัวร้อนนะเธอยังไม่รู้ว่าเธอมีอะไร โอ้นี่มันดีจังเลยส้นสูงของฉันทั้งสวยและก็น่ากินมากเลย ฉันก็อยากได้อะ ก็แหงอยู่แล้วมันวิเศษมากมาพร้อมกับลูกกวาดสกิทเทิลด้วย อร่อยจัง ขอฉันสักชิ้นนะ ฮะฝันไปเถอะ แค่คำเดียวเอง ฉันพูดแล้วนะ ขอลองสักคำสั้นก็ยังดีนะไม่หยุดเดี๋ยวนี้ออกไป โลภมากขอกินหน่อยก็ไม่ได้ให้ตายสิขอกินหน่อย งั้นก็เอานี่ไปเลยเราเป็นเพื่อนกันทำไมเธอถึงไม่แบ่งฉันบ้างเนี่ยถ้าฉันไม่ได้กินเธอก็ไม่ได้กิน เธอเสียสติไปแล้วหรือไง อ๋อมีช็อกโกแลตติดอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วมันอร่อยมากเลยโอ้ให้ตายไม่เหลืออะไรแล้วขอบคุณนะเจสทำกันได้ลงคอ ขอเสียงกลองหน่อยแล้วก็เปิดเลยลูกบอลงั้นเหรอฉันไม่ชอบเล่นด้วยซ้ำอ่ะ ฉันก็ได้ลูกบอลแต่เล็กกว่านิดหน่อยอ่ะ แล้วมันก็ไม่แข็งด้วย ฉันว่า โอ้มันอร่อยนะเนี่ยมันคือช็อกโกแลตละ ฉันก็อยากได้ลูกบอลแบบนั้นบ้างอะน่าเสียดายนี่เป็นของฉันคนเดียวฉันสามารถเล่นกับมันแบบนี้โอ้ อาจจะโยนสูงเกินไปอะมันพังซะแล้วอย่ายุ่งกับมันนะของฉัน มันน่ากินมากและฉันจะไม่แบ่งใครด้วย ดีมากๆเลยล่ะฉันชอบช็อกโกแลตที่สุดเลย ฮะนึกไม่ออกเลยฉันจะทำยังไงกับมันดีเนี่ย ให้ตายเถอะ อ๋อนึกออกแล้วฉันคิดว่าฉันสามารถใช้มันเป็นอาวุธที่ร้ายกาจได้ นี่นะ นี่นะ ยังไม่พอใช่ไหมงั้นก็ เอานี่ไปเลย ฮะในที่สุด มันก็เป็นของฉันแล้ว ช็อกโกแลตแสนอร่อยน่ากินจังเลย นี่มันดีมากเลยล่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ให้ตายโอ้ช็อกโกแลตเจ๋ง ไม่ใช่สำหรับเธอ เธอกลับไปนอนก่อนนะ และฉันคือผู้ชนะละ ฉันอยากรู้จังเลยว่าจานสุดท้ายคืออะไรนะ มาดูกัน ว้าวแมวเหมียวดูสิมันน่ารักขนาดไหนกันเนี่ย โอ้เจ้าแมวน้อย โอ้ฉันรักแกจังเลย โอ้ใช่มันน่ารักมากเลยอะ งั้นก็ถ้าเธอได้ขนมแล้วฉันได้อะไรนะ โอ้ลูกแมวน้อยตัวจริง ไม่จริงอะน่ารักจังเลยฉันจะดูแลแกเอง ขอฉันจับหน่อยนะห้ามจับนะนี่มันของฉันนะ ก็ได้งั้นฉันก็มีความสุขกับของฉันก็ได้ถึงเวลากินแล้ว ฉันก็มีของกินเล็กๆน้อยๆให้ลูกแมวของฉันเหมือนกันแมวชอบนมยังไงล่ะ ไหนดูสิ ชอบกินไหมเจ้าเหมียวน้อย โอ้ดูสิมันกำลังกินน่ารักจังเลยอะ โอ้ว้าวน่ารักจังเธอรู้อะไรไหมแมวของฉันก็ชอบนมเหมือนกันนะเนี่ยแล้วมันจะเข้ากันได้ดีสุดๆเลยกับเจ้าแมวช็อกโกแลตของฉัน คอยดูนะ ดูสิ ไหนเป็นยังไงบ้างล่ะ กินเลยเจ้าแมวน้อย นี่เป็นนมของแกเองกินเลยเยอะๆมันต้องอร่อยสุดๆแน่นอน มันเข้ากันสุดๆเลยลงตัวมากฉันก็อยากกินบ้างอะ ฉันรู้และฉันคิดถูกแล้วเพราะมันอร่อยสุดๆเลย ตอนนี้ฉันสามารถใช้มันเป็นถ้วยนมได้ด้วยนะเนี่ย มาลองกัน อร่อยจัง ให้ตายฉันอิจฉาสุดๆเลยอะแล้วก็ฉันเริ่มหิวแล้วด้วย แต่ก็ฉันรักลูกแมวน้อยของฉันอยู่ดีนะ ฮ่าฮ่าดูสิเขาเหมือนราชาสิงโตน้อยเลยอะ โอ้น่ารักจังเลยดูสิเจ๋งเธอ